สวัสดีค่ะ โดยในวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราเนี่ยก็จะมานำเสนอเรื่องดอกพิกุลค่ะ โดยดอกพิกุลนะคะก็มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Mimusops elengi ค่ะ แล้วก็ชื่อสามัญนะคะ ก็อย่างเช่น Bullet Wood แล้วก็ Spanish Cherry ค่ะ แล้วก็ชื่อเรียกอื่นนะคะ ก็อย่างเช่น แก้ว ซางดง พิกุลเขา พิกุลเถื่อน พิกุลป่าค่ะ แล้วก็ชื่อวงศ์นะคะก็คือ Sapotaceae ค่ะ ต่อไปเป็นประโยชน์แล้วก็สรรพคุณนะคะ ดอกไม้พิกุลเนี่ยมีกลิ่นหอมเย็น นิยมนำมาใช้บูชาพระ ปลูกใช้เป็นประดับร่มเงา เนื้อไม้ใช้ในการก่อสร้าง ทำโครงเรือ ทำเครื่องมือทางการเกษตร และมีสรรพคุณเป็นยาพื้นบ้าน อย่างเช่นดังนี้นะคะ แก่นที่ราก เป็นยาบำรุงหัวใจ บำรุงโลหิต ขับลม เปลือก เป็นยาอมกลั้วคอ ล้างปาก แก้เหงือกบวม ลำมะนาด ใบ ใช้ไว้ฆ่าพยาธิ ดอกสด เข้ายาหอม ทำเครื่องสำอาง แก้ท้องเสีย ดอกแห้ง เป็นยาบำรุงหัวใจ ปวดหัว เจ็บคอ ขับเสมหะ ผลสุก ทานแก้ปวดหัวศีรษะ และแก้โรคในลำคอและปากค่ะ เมล็ด ตำและใส่ทวารเด็ก แก้โรคท้องผูก กระพี้ แก้เกลื้อนค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการขยายพันธุ์ของดอกพิกุลนะคะ โดยดอกพิกุลนะคะก็จะขยายพันธุ์นะคะ โดยการเพาะเม็ดค่ะ เจริญได้ดีนะคะในทุกดินเลย แล้วก็ชอบแดดจัดค่ะ ทนต่อสภาพต่างๆได้ดีค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะเป็นลักษณะวิสัยของต้นดอกพิกุลนะคะ โดยต้นดอกพิกุลนะคะ เป็นต้นไม้ขนาดกลางถึงใหญ่ สูงประมาณ สิบถึงยี่สิบห้า เมตร เรือนยอดพุ่มนะคะ เป็นทรงกลม เปลือกต้นมีสีน้ำตาลอมเทา แล้วก็มีลักษณะที่แตกเป็นร่อง แล้วก็สะเก็ดตามแนวยาว มีน้ำยางที่ก้านแล้วก็ดอกแล้วก็ใบค่ะ ส่วนรูปเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถดูที่รูปได้เลยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของต้นดอกพิกุลนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นใบค่ะ ใบของต้นพิกุลนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นใบเดี่ยวเรียงวนสลับ มีรูปร่างแผ่นใบเป็นรูปไข่รูปรีนะคะ ขนาดยาว สิบ มีขนาดยาว ห้าถึงสิบ เซนติเมตรนะคะ ปลายใบนะคะแหลมเป็นติ่งสั้นๆ โคน โคนใบนะคะมีลักษณะสอบมน ขอบใบเรียบนะคะ แล้วก็เป็นคลื่นเล็กน้อยค่ะ แผ่นใบค่อนข้างหนามากนะคะ แล้วก็เหนียวเรียบเนียนเป็นมันนะคะ ก้านเนี่ยก็จะมีความยาวอยู่ที่ สี่ถึงหก เซนติเมตร หูใบนะคะ เป็นรูปเรียวแคบ แล้วก็หลุดร่วงได้ง่ายค่ะ
ค่ะลักษณะวิสัยต่อไปนะคะก็คือดอกค่ะ ดอกนะคะเป็นดอกเดี่ยวหรือเป็นกระจุกค่ะ ออกตามซอกใบใกล้ปลายกิ่งจำนวน สองถึงหก ดอก ดอกสีขาวนวลนะคะ มีกลิ่นหอมเย็นค่ะ ก้านดอกย่อยยาว สอง เซนติเมตร กลีบเลี้ยงรูปหอกปลายแหลมมี แปด กลีบค่ะ เลี้ยงซ้อนกัน สอง ชั้นค่ะ ชั้นละ สี่ กลีบ กลีบเลี้ยงนะคะติดทน กลีบดอกหอกปลายแหลม ยี่สิบสี่ กลีบ วงนอก สิบหก กลีบ ปลายกลีบบานออกวงใน แปด กลีบ ปลายกลีบโค้งเข้าหากัน โคนกลีบดอกเชื่อมกัน เล็กน้อยค่ะ ดอกนะคะร่วงง่ายค่ะ เมื่อใกล้โรยจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองอมน้ำตาลค่ะ ค่ะและในส่วนต่อไปนะคะก็คือผลค่ะ ผลนะคะเป็นผลสดค่ะแบบผลมีเนื้อ รูปไข่ปลายแหลมค่ะ ขนาดกว้าง จุดห้า เซนติเมตร ยาว สองจุดห้าสาม เซนติเมตร มีขั้วมีกลีบเลี้ยงติดผลอ่อนสีเขียว มีขนนุ่มปกคลุม ผลสุกสีเหลืองอมส้มค่ะ และมีรสหวานเล็กน้อยค่ะ ค่ะในส่วนต่อไปนะคะก็คือส่วนของเมล็ดค่ะ เมล็ดนะคะ เป็นเมล็ดแบนรีค่ะ เปลือกแข็งสีน้ำตาลเข้มหรือดำ เป็นมันมีหนึ่งเม็ดค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็คือ คิว อาร์ code นะคะของต้นดอกพิกุลค่ะ
นี่ที่กูคือดอกพิกุลตันยองอะ
ค่ะสมาชิกนะคะ หนึ่ง นางสาวนริชารัตนวงศ์เลขที่ สิบเจ็ด สอง นางสาวนารีเดชวัฒนธรรมเลขที่ สิบเก้า และ สาม นางสาวนิชาภักดิ์ควรหาเลขที่ ยี่สิบ ค่ะ ค่ะ กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ